สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ZEPETO นะคะ วันนี้นะคะ พี่จะมาสอนเปลี่ยนสีผิวให้เป็นสีผิวขาวแบบนี้เลยนะ แบบว่าขาวแบบมีออร่านะคะทุกคน แล้วก็ไปรับชมกันได้เลยจ้า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าตัวละครแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็กดไปตรงที่รูปคนตรงนี้เลยนะ จากนั้นนะคะเราก็กดไปตรงรูปหน้าตรงนี้เลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะเราก็กดไปตรงนี้นะ ตรงสีตรงนี้เลยเปลี่ยนสีผิวนะคะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนล่ะเลือกซื้อว่าทุกคนจะใช้จานเปลี่ยนสีผิวนี้กี่วัน ส่วนพี่ซีนั้นจะเลือก 1 วันนะคะ เสียทั้งหมด 2 เซมนะ พี่ซีก็จะเลือกอันนี้นะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็เลื่อนไปเลยนะคะ เลื่อนไปที่สีขาวสุดตรงนี้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ หรือว่าทุกคนแบบไม่อยากได้ขาวมากก็เลื่อนกลับมานิดนึงก็ได้ให้เป็นขาวอมชมพูแบบนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้สีผิวแบบขาวแบบนี้เลยนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย